All New HAVAL JOLION Hybrid เอส ยู วี นะฮะ เรามีจำหน่ายในประเทศไทย ซึ่งมาพร้อมกับเครื่องยนต์ HYBRID ที่ยังไม่มีจำหน่ายที่ไหนเลยนะฮะ มาเปิดตัวในประเทศไทยเป็นที่แรกของโลก เป็นที่แรกของโลกแบบนี้เลยใช่ไหมครับคุณณรงค์
ใช่เลยครับคุณอาม จริงๆ เป็นความตั้งใจนะครับของทาง Great Wall Motor นะครับที่เราจะมุ่งสู่ความเป็น เอ็กซ์ อี วี Leader นะครับในการนำรถพลังงานใหม่นะครับมาให้คนไทยได้สัมผัสกันใกล้ชิดมากขึ้นครับ
สุดๆเลยครับ อ้าวฝน
ครับสำหรับตัว HAVAL JOLION คันนี้นะครับขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซินครับขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับพร้อมระบบขับเคลื่อน ดี เอช ที นะครับทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับให้กำลังรวมสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุด
อืม
สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตรนะครับแล้วก็มีอัตราเร่งนะครับศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ แปดจุดสอง วินาทีนะครับเมื่อใช้ Launch Mode นะครับ
ว้าว แปดจุดสอง วินาที
แรงเอาเรื่องเลย
แรงเอาเรื่องจริงๆนะฮะ
ใช่เลยครับ
โดยเฉพาะในตลาดของ B SUV segment นี่คือไม่ธรรมดานะฮะ แล้วอัตราสิ้นเปลืองเป็นยังไงบ้างครับ
ครับสำหรับรถคันนี้นะครับมีอัตราประหยัดน้ำมันนะครับอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ
ครับสำหรับรถคันนี้นะครับมีอัตราประหยัดน้ำมันนะครับอยู่ที่
ยี่สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ
ยี่สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ
เกี่ยวเรา
ทำทำไมมาพูดแทงใจดำอย่างนี้ มาขยี้ขยี้ขยี้เพื่ออะไร
เป็นระบบ ดี เอช ที นะครับสร้างบน GWM Lemon Platform นะครับซึ่งเป็นแพลตฟอร์ม modular อัจฉริยะนะครับซึ่งมีความยืดหยุ่นสูงมีน้ำหนักเบานะครับแล้วก็มีความแข็งแรงสูงนะครับตรงนี้จะช่วยให้การขับขี่นะครับดีขึ้นทั้งในแง่ประสิทธิภาพการเร่งนะครับการเบรกการควบคุมพวงมาลัยนะครับและรวมไปถึงการช่วยประหยัดพลังงานด้วยกันครับและรวมไปถึงการช่วยประหยัดพลังงานด้วยกันครับ
และรวมไปถึงการช่วยประหยัดพลังงานด้วยกันครับ
เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการเปรียบเทียบรถยนต์ในรุ่นต่างๆ และคลิปใหม่ๆก่อนใคร อย่าลืมกด subscribe หรือว่ากดติดตาม แล้วที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือนในการลงคลิปใหม่ๆถัดๆไป
สวัสดีชาว Z-Element Channel ทุกท่าน อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ เพราะวันนี้เรายังคงอยู่ติดกับดราม่า HAVAL JOLION เหมือนเดิม เกี่ยวกับประเด็นความไม่ประหยัดน้ำมันที่ซอแววจะไม่จบลงง่ายๆ อย่างที่เราได้นำเสนอประเด็นตอนแรกในช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ถ้านับเวลาย้อนกลับไปก็เข้าสู่เดือนที่ สาม แล้วนะครับ ที่เริ่มมีการร้องเรียนหรือมีประเด็นข้อสงสัยเกี่ยวกับเหล่าสมาชิกผู้ใช้งาน HAVAL JOLION ที่มีอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนั้น ดูจะไม่ประหยัดสมกับเป็นรถยนต์ HYBRID เอช อี วี ดีไม่ดีอาจจะมีอัตราบริโภคที่มากกว่ารถยนต์ ไอ ซี อี เสียด้วยซ้ำ ยิ่งสภาวะการขับขี่ในเมือง สภาพจราจรติดขัดหนาแน่น ยิ่งพบว่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนั้นทำได้ค่อนข้างแย่ ถ้าเทียบกับ HYBRID เอช อี วี ค่ายอื่นในกลุ่มเดียวกัน ยิ่งบวกกับสภาวะราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้นในทุกๆวัน จึงทำให้อุณหภูมิความเดือดร้อนเพิ่มเป็นทวีคูณ แต่อย่างไรก็ดี หลังจากมีประเด็นดังกล่าวทาง GWM ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ และได้ออกมาแสดงสปิริตความรับผิดชอบต่อลูกค้าของเขาเอง โดยการออกมารับฟังปัญหา และเปิดรับอาสาสมัครกลุ่มตัวอย่าง เข้าร่วมทดสอบ โดยได้ขอติดเครื่องมือพิเศษกับกลุ่มตัวอย่าง เพื่อเก็บข้อมูลอัตราบริโภคน้ำมันและพฤติกรรมการขับขี่ในสภาวะความเป็นจริง และลงบันทึกข้อมูลการขับขี่ แต่ผู้ร่วมทดสอบเองก็ต้องเติมน้ำมันและใช้งานรถตามปกติ โดยไม่ได้มีการ support ค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดในการเข้าร่วมเก็บข้อมูลในครั้งนี้ ซึ่งในช่วงเวลาการทดสอบนั้น สมาชิกผู้เข้าร่วมการทดสอบเองก็รู้สึกไม่ค่อยประทับใจในหลายๆประเด็น ทั้งในเรื่องเวลานัดหมายเข้าไปติดตั้งอุปกรณ์ที่เหมือนทาง GWM จะไม่ได้ประสานงานกับทางศูนย์บริการไว้ และเรื่องการอัปเดตต่างๆ ก็ไม่ได้มีการสื่อสารที่ดีเท่าที่ควร แต่จนแล้วจนรอดก็ได้เกิดความหวังเล็กๆกับผู้ใช้งาน เพราะทาง GWM ก็ได้เรียกกลุ่มตัวอย่างเข้าไปทดสอบเฟิร์มแวร์เวอร์ชันใหม่ที่มีการเคลมว่าช่วยให้อัตราประหยัดน้ำมันดีขึ้นกว่าเดิม สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในสภาวะในเมือง และเมื่อผู้ทดสอบเข้าร่วมทดสอบเฟิร์มแวร์เวอร์ชันใหม่นี้แล้ว กลับพบว่าไม่เป็นที่ประทับใจอย่างที่คาดหวังในบางประเด็น เพราะหลังจากอัปเดตเฟิร์มแวร์ใหม่นี้แล้ว ผู้ใช้งานกลับพบว่ามีเสียงเครื่องยนต์ทำงานหนักขึ้น ต้องเหยียบคันเร่งมากขึ้น รถจึงจะออกตัวได้ หรือเรียกว่าอืดกว่าเดิมก็ว่าได้ แม้จะพบว่า อี วี Mode ติดนานขึ้นกว่าเดิมก็จริง แต่ก็พบว่าอัตราสิ้นเปลืองที่ได้ไม่ได้ดีกว่าเดิมมากมายอะไร กลับรู้สึกสงสารเครื่องยนต์ที่ต้องทำงานหนักมากกว่าเดิมเสียด้วยซ้ำ สุดท้ายก็ต้องขอ down เฟิร์มแวร์กลับไปตามเดิมก่อน จนในที่สุดทาง GWM ก็ได้นัดประชุมกันอีกครั้งกับกลุ่มผู้ร่วมทดสอบเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งก่อนร่วมประชุมสมาชิกที่เข้าร่วมก็ต่างคาดหวังว่าจะมีคำตอบที่ทำให้มีกำลังใจและเชื่อมั่นใน HAVAL JOLION ต่อไป แต่ท้ายที่สุดก็ได้คำตอบหลายๆอย่างที่ทำให้หลายๆคนเกิดความสิ้นหวังและหมดศรัทธาเลยก็ว่าได้ ซึ่งเรื่องราวนี้จะขออนุญาตแชร์ข้อความของสมาชิกบางท่านที่ได้ร่วมประชุมในครั้งนี้ ขอเริ่มจากคุณเนะนามสมมุตินะครับ คุณเนะได้มาเล่าให้เพื่อนสมาชิกได้ทราบ ซึ่งเราขอสรุปแบบคร่าวๆ โดยเริ่มแรกทางคุณเนะได้เกริ่นนำสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว HAVAL JOLION ที่เดือดร้อนจากปัญหาการกินน้ำมันและอื่นๆ ซึ่งข้อความนี้ก็ได้แปลว่ามีสมาชิกบางส่วนที่ไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้คือปัญหา และคุณเนะก็ได้อธิบายต่อถึงบรรยากาศการเริ่มประชุม ซึ่งทางตัวแทน GWM ก็ได้กล่าวขอโทษที่ลูกค้าอาจจะรู้สึกว่าบริษัทเงียบไปบ้าง แต่อยากให้ลูกค้ารู้ว่าที่เงียบคือกำลังทำงานอยู่ตลอด คุ้นๆกันไหมครับ กับประโยคพวกนี้ ซึ่งคนที่กล่าวประโยคนี้ก็คือเจ้าหน้าที่คนเดียวกันกับที่เคยกล่าวขอโอกาสให้เขาได้ปรับปรุงการสื่อสารกับลูกค้าไปเมื่อวันที่ สิบแปด เดือนสาม ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานั่นเอง หรือในเหตุการณ์การประชุมหารือกันตอนเกิดประเด็นในช่วงแรกๆนั่นเอง ทางคุณเนเองก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมคำพูดมันดูย้อนแย้งวนลูปไปมาแปลกๆจัง และต่อจากนั้นคุณเนะก็ได้แยกประเด็นเป็นข้อๆ ในหัวข้อแรกคือเรื่องผลการทดสอบและแก้ไขอัตราบริโภคน้ำมันในเมือง ทาง GWM เองก็ได้โชว์ผลการทดสอบอย่างละเอียดทั้งการใช้เฟิร์มแวร์ตัวเก่าและตัวใหม่ ทั้งกับการทดสอบกับรถลูกค้าและทดสอบกับรถของบริษัทเอง และก็เทียบกับอีกสองค่าย ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นค่ายตัว T แล้วก็ค่ายตัว H นั่นเอง ซึ่งทาง GWM ยืนยันว่าเฟิร์มแวร์ตัวใหม่นี้ที่เขาพัฒนามามีอัตราบริโภคน้ำมันที่ดีกว่าเดิม เพิ่มขึ้น สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้ แต่ยังติดปัญหาเรื่องเครื่องส่งเสียงดังมาก และต้องกดคันเร่งเยอะขึ้นในการออกตัว ซึ่งเขายืนยันว่าจะพัฒนาและแก้ไขประเด็นนี้ต่อไป แต่ไม่มีกรอบเวลาที่แน่ชัดว่าจะแล้วเสร็จเมื่อใด และดีขึ้นสุดๆได้แค่ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่เท่าที่สมาชิกทราบกันดีคือหน้าจอแสดงผลอัตราเฉลี่ย โดยปกติแล้วจะมีความคลาดเคลื่อนจากที่ใช้งานจริงๆอยู่ราวๆลบสองกิโลเมตร กล่าวคือถ้าจอแสดงผลประหยัดน้ำมัน สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตร ให้เอาสองไปลบ ค่าที่ได้จริงก็จะอยู่ที่ประมาณ แปด กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองประเด็นต่อมาต่อเนื่องจากหน้าจอแสดงอัตราค่าเฉลี่ยผิดเพี้ยน เมื่อเทียบกับการเติมกลับนั้น ทาง GWM เองก็ยอมรับว่ามีค่าผิดพลาดจริงที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อเทียบกับค่ายอื่นก็มีความคลาดเคลื่อนเหมือนกันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเหมือนพยายามจะสื่อว่าค่ายอื่นก็ไม่ตรงเช่นเดียวกัน แต่คุณเนะยืนยันว่าเขาไม่รู้อิงจากค่ายไหน แต่ถ้าเป็นค่ายตัว T ไม่น่าจะใช่ เพราะพี่เขาใช้อยู่มีค่าค่อนข้างตรงมาก และเหมือนเขาไม่ยอมดึงค่าคำนวณจาก อี ซี ยู โดยตรงที่แม่นยำกว่าขึ้นมาโชว์โดยตรง โดยไม่รู้เหตุผลอะไร และเหมือนจะมีทีท่าว่าประเด็นนี้จะถูกเตะถ่วงออกไป เพราะคำพูดเดิมตั้งแต่วันที่ สิบแปด เดือนสาม มีการนำมาพูดซ้ำอีกครั้งว่าอาจจะต้องดูอีกครั้งว่าจะสามารถคาลิเบรตอะไรได้บ้าง ซึ่งจนป่านนี้แล้วยังพูดข้อความเดิมๆอยู่ก็นึกเอาละกันครับประเด็นต่อมาเป็นเรื่องความเข้าใจของผู้ใช้งาน HAVAL JOLION ที่หลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดไปเอง คือหลังจากพูดเรื่องประเด็นน้ำมันเสร็จทาง GWM ก็พยายามจะบอกว่าให้ลูกค้ามั่นใจในผลิตภัณฑ์ของเขาได้เลย เพราะ HAVAL JOLION ของเขานั้นแทบไม่มี defect ทั้งจากเรื่อง Quality และก็ Safety เมื่อเทียบกับเจ้าอื่น ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเจ้าไหนนะครับ และพร้อมกันนี้ทาง GWM Thailand ยังแสดงออกถึงการตั้งใจรับฟังปัญหาลูกค้า อย่างเช่นการจัดซีซั่นการประชุมแบบที่กำลังทำอยู่นี้ โดยเรียกผู้บริหารมารับฟังเยอะแยะแบบนี้ ประหนึ่งว่าไม่มีค่ายไหนเสียเวลามาทำแบบนี้ก็ว่าได้ ไม่ว่าคนที่เดือดร้อนเรื่องนี้จะเป็นคนส่วนน้อยหรือส่วนมากก็ตาม บริษัทใส่ใจเสมอ ซึ่งประโยคนี้ก็ทำให้คุณเนเองรู้สึกว่าถูกมองเป็นคนกลุ่มน้อยที่เจอปัญหาและเรียกร้องกันอยู่ และมีอีกประโยคที่สำคัญมากที่ GWM Thailand เขาบอกในที่ประชุมว่า ไม่เคยมีการพูดว่า HAVAL JOLION เป็นรถที่ประหยัดน้ำมัน เพราะตอนทำตลาดเขาสื่อสารเพียงแค่เป็นรถที่ขับสนุกและเป็น Intelligent เอส ยู วี ซึ่งอัตราบริโภคน้ำมันอาจจะไม่ตรงกับความคาดหวังของลูกค้าเท่านั้นเอง และเขาเน้นย้ำว่า HAVAL JOLION มีข้อดีที่โดดเด่นกว่าคู่แข่งในหลายๆด้าน และใช้เทคโนโลยีที่ต่างกับรุ่นพี่อย่าง Haval เอส ซิก จะนำมาเปรียบเทียบกันหนึ่งต่อหนึ่งนั้นไม่สามารถทำได้ ซึ่งก็ทำเอาคุณเนะหัวเสียไปกับคำตอบเหล่านี้เหมือนกัน และคุณเนะก็ยังแซะอีกว่าในขณะที่เวลา ไอ แอม แนะนำตัวรถกับลูกค้า ก็ยังอ้างอิงตัวเลขความประหยัดจาก Eco Sticker ที่บอกความประหยัดถึง ยี่สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรอยู่เลย และในโบรชัวร์ก็ยังโชว์ตัวเลขอย่างชัดเจน ทำไมจะมาอ้างว่าลูกค้าคาดหวังกันไปเองเกี่ยวกับเรื่องความประหยัดน้ำมัน และประเด็นถัดมามีการอ้างถึงการขัดแย้งกันหรือการไม่พอใจกันในกลุ่ม โดยทาง GWM แจ้งว่ามีสมาชิกหลายท่าน inbox ไปทาง Official Page ว่าไม่กล้าโพสต์ข้อความข้อดีของตัวรถ ไม่กล้าโพสต์ความสุขที่ได้ใช้รถ เพราะจะโดนกลุ่มคนที่ไม่หวังดีโพสต์โจมตีตลอด ทำให้ใช้รถอย่างไม่มีความสุข อยากให้ทาง GWM รีบจัดการปัญหา ซึ่งทางคุณเนเองก็รู้สึกงงที่มีประเด็นนี้ได้อย่างไร เพราะใครจะโพสต์อะไรในกลุ่มก็สามารถโพสต์ได้ตลอด ซึ่งไม่มีใครห้ามอยู่แล้ว ถือว่าเป็นสิทธิหรือเป็นสิ่งที่ทุกคนพึงกระทำได้โดยอิสระ และประเด็นที่เหลืออื่นๆ คุณเนก็ได้สอบถามไปถึงปัญหาที่เหล่าสมาชิกได้เคยรวบรวมให้ ซึ่งทางตัวแทนก็เคยจดรวบรวมไปแล้ว ทั้งในเรื่องของการใช้งานที่ไม่สะดวก เช่น normal mode กับ eco mode ที่แทบไม่ต่างกันเลยทั้งสภาวะในเมืองและนอกเมือง ปัญหาการเชื่อมต่อ Apple CarPlay ที่ต่อแล้วทำให้หน้าจอหน่วงและค้าง และรวมถึงปัญหาอื่นๆด้วย ซึ่งหลายอย่างจะไม่สามารถแก้ไขได้ในแบบของรุ่นพี่ เอส ซิก และมีหลายๆอันเขาจะขอเวลาแก้ไข แต่ไม่ทราบกรอบเวลาอีกเช่นเคย แต่มาสะดุดอีกประเด็นปัญหาในเรื่องของการห้ามพูดว่าบ้าน ซึ่งในรถ HAVAL JOLION นั้น ถ้ามีการพูดคำว่าบ้าน ตัวรถจะตรวจจับคำพูดนี้ และก็ตั้งแผนที่ให้กลับบ้านในทันที แม้จะมีจุดมุ่งหมายไปที่อื่นอยู่ก็ตาม แต่สิ่งที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ เจ้าหน้าที่ที่รับฟังในวันนี้กลับทำสีหน้ามึนงง เหมือนเพิ่งเคยได้ยินปัญหานี้เป็นครั้งแรก ทั้งที่เคยมีการแจ้งและมีการจดบันทึกกลับไปแล้วเมื่อครั้งก่อนหน้านี้ ซึ่งทางคุณเนเองก็รู้สึกไม่ประทับใจเอาเสียมากๆ อุตส่าห์ยกเลิกงานเลี้ยงวันเกิดของตัวเองเพื่อมาประชุม แต่ก็รู้สึกผิดหวังกับคำตอบที่วกไปวนมา เหมือนจะเสียเวลาและไม่ได้อะไรกลับไป สุดท้ายคุณเนะจึงต้อง walk out ออกจากที่ประชุมก่อนเพื่อนๆไป เพราะหมดศรัทธาและก็เสียความรู้สึกที่ได้ตั้งเอาไว้นั่นเอง และนอกจากคุณเนะแล้วนั้นยังมีสมาชิกท่านอื่นอีกนะครับ ที่เป็นตัวตั้งตัวตีในเรื่องนี้ และที่จะขาดไปไม่ได้เลยนั่นก็คือคุณป๋อนามสมมติ ทางคุณป๋อเองก็ได้เป็นหนึ่งในผู้ร่วมประชุมในวันนี้ และก็ได้มาอธิบายเสริมประเด็นคุณเนะที่ได้ชี้แจงไปก่อนหน้านี้ โดยเริ่มต้นคุณป๋อก็ได้กล่าวขอบคุณทางคุณเนะที่สละเวลาในวันเกิดมาร่วมประชุม และทางคุณป๋อก็ได้แสดงความคิดเห็นต่อการประชุมจากในแง่มุมของตัวเองที่ได้เข้าประชุมในครั้งนี้ กล่าวโดยสรุปคุณป๋อเองก็ยอมรับว่าจากที่ได้มีประเด็นและได้เริ่มเปิดโต๊ะสนทนากันกับทาง GWM ในช่วงยุคแรกๆ ก็คือในช่วงวันที่ สิบแปด เดือน สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานั้น ตนมีความรู้สึกดีมากที่ได้เห็นทีมงานวิศวกรคนไทยที่ได้เข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้น และมารับฟังปัญหา ซึ่งดูเหมือนว่าจะจริงจังมากกับการที่จะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น และทางคุณป๋อเองก็เข้าใจถึงข้อจำกัดในบางอย่างที่ทางวิศวกรไทยเองก็ต้องรอคำตอบจากวิศวกรจีนด้วยเช่นกัน ในช่วงนั้นจึงทำให้เกิดความเข้าอกเข้าใจกันและเห็นใจซึ่งกันและกัน และก็ให้เวลาเรื่อยมา เพราะวิศวกรไทยเองก็ได้ให้คำมั่นว่าถ้าสิ่งใดเป็นปัญหาเขาก็ปล่อยไว้ไม่ได้เหมือนกัน ทำให้เกิดความหวังและมีกำลังใจฮึกเหิมขึ้นมาทันที แต่เมื่อหลังจากประชุมเสร็จในรอบล่าสุดนี้กลับพบว่าเกิดความสิ้นหวังและหมดศรัทธากับระยะเวลา สาม เดือนในการแก้ไขปัญหา ก็แปลได้ว่ารถมันมีปัญหาจริงๆ จึงต้องเสียเวลาทดสอบและแก้ไขนานขนาดนี้ จนได้เฟิร์มแวร์ตัวใหม่มาทดสอบ และได้ผลตามที่ทางคุณเนะได้สรุปไปก่อนหน้านี้แล้วนั้น กลับกลายเป็นว่าคนที่มีปัญหาเรื่องอัตราบริโภคน้ำมัน กลับกลายเป็นคนกลุ่มน้อย ที่บริษัทต้องเสียเวลาด้วยซะงั้น อีกทั้ง GWM ยืนยันว่าความคลาดเคลื่อนของการคำนวณอัตราสิ้นเปลืองนั้นอยู่ที่ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเปรียบเทียบว่าเจ้าอื่นเองก็คลาดเคลื่อนอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือเป็นการสื่อสารที่บอกประมาณว่าก็มีความคลาดเคลื่อนที่ไม่ได้มากมายกว่าค่ายอื่นจนน่าเกลียด และจากยอดจำหน่ายของรถทั้งหมด สองพัน กว่าคันก็ถือว่ามีปัญหาน้อยมากเมื่อเทียบกับออปชั่นที่มากล้นและราคาที่คุ้มค่า และทางคุณป๋อเองยังแสดงความผิดหวังและหมดศรัทธาต่ออีกในหลายๆประเด็น เช่น ตัวเลขความประหยัดจาก Eco Sticker ที่บริษัทใช้โปรโมทจนเขาหลงเชื่อ หรือแม้แต่ Haval เอช ซิก ยังโชว์ตัวเลขความประหยัดได้น้อยกว่า HAVAL JOLION ใน Eco Sticker ทั้งสภาวะโดยรวมทั้งนอกเมืองและในเมือง คือตัวเลขความประหยัดใน Eco Sticker นั้นจะเห็นว่า Jolion นั้นประหยัดมากกว่า Haval เอช ซิก แต่ในความเป็นจริงกลับกลายเป็น HAVAL JOLION นั้นกินน้ำมันมากกว่าทั้งในสภาวะในเมืองและสภาวะโดยรวม ซึ่งถือว่าไม่ตรงปกเป็นอย่างมาก เพราะเขาซื้อรถ เอช อี วี ก็ย่อมต้องการความประหยัดในการใช้งานในเมืองทั้งนั้น และดูเหมือนว่าทาง GWM จะมุ่งพัฒนาตัวซอฟต์แวร์ที่จะทำตัวเลขความประหยัดที่ดีขึ้นกว่าเดิมเพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และที่เจ็บที่สุดคือเขาบอกว่าเมื่อเทียบออปชั่นกับราคาและสมรรถนะอื่นๆแล้วนั้น ตัวรถคุ้มค่าเอามากๆ ส่วนเรื่องความประหยัดนั้นถือว่าลูกค้ามีความเข้าใจคลาดเคลื่อน หรือคาดหวังกันไปเอง ประมาณได้ว่าความจริงแล้วรถไม่ได้มีความผิดปกติแต่อย่างใด ซึ่งจากการประชุมและคำตอบที่ได้มาทั้งหมดในครั้งนี้ทำให้คุณป๋อเองก็หมดหวังและหมดศรัทธา และความเชื่อใจจนหมดสิ้น และคำถามทิ้งท้ายเขาก็ได้ถามไปว่า แล้วพวกคุณเคยลองใช้งานโจไลออนในชีวิตประจำวันกันบ้างหรือไม่ คำตอบที่ได้คือยังไม่เคย แม้แต่ครั้งเดียว จึงเป็นสิ่งที่พอจะสรุปได้ว่า คนที่มารับฟังปัญหา แต่กลับไม่เคยได้รับรู้ หรือมีผลกระทบกับปัญหานั้นอย่างจริงจัง แม้แต่ครั้งเดียว ซึ่งคุณป๋อเองก็ได้แนบรูป Eco Sticker ของทั้ง เอช ซิก และก็โจไลออนมาให้ดูเปรียบเทียบกันด้วย ซึ่งจะเห็นได้ชัดเจนว่าใน Eco Sticker นั้น ตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองทั้งในเมืองและนอกเมืองนั้น โจไลออนทำตัวเลขได้ดีกว่า เอช ซิก เป็นอย่างมาก แต่ความเป็นจริงกลับเป็นเรื่องที่น่าเศร้า เมื่อต้องใช้งานในสภาวะน้ำมันแพงเช่นนี้ มาดูทางฝั่งของเจ้าของผลิตภัณฑ์กันบ้างนะครับ โดยหลังจากที่คุณเนะและคุณป๋อโพสต์ได้ไม่กี่วันนะครับ ทาง user ผู้ใช้งานชื่อ GWM Thailand ก็ได้มีการโพสต์ชี้แจงยาวเหยียดเกี่ยวกับกรณีที่มีการประชุมและเกิดความไม่พอใจกันนี้ด้วยเช่นกัน โดยข้อความที่ชี้แจงสรุปคร่าวๆนั้นก็คล้ายๆกับที่คุณเนะและก็คุณป๋อเล่ามาก่อนหน้านี้ ซึ่งทาง GWM Thailand ก็ได้พยายามอธิบายชี้แจงลำดับขั้นตอนการดำเนินงานแก้ไขปัญหาและพัฒนาซอฟต์แวร์เพื่อปรับปรุงปัญหาอัตราสิ้นเปลือง โดยพบว่าจากการขับขี่ของลูกค้าและผลการทดสอบเพื่อยืนยันผลการทดสอบของบริษัทนั้น เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งซอฟต์แวร์ใหม่สามารถปรับปรุงอัตราบริโภคน้ำมันได้ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับการขับขี่ในเมือง แต่พบปัญหาเรื่องเสียงของเครื่องยนต์และคันเร่งและ อี วี Mode ที่สั้น สำหรับเรื่องตัวเลขอัตราบริโภคน้ำมันที่แสดงบนหน้าจอที่ลูกค้าแจ้งว่ามีความแตกต่างจากค่าที่คำนวณจากการเติมน้ำมันกลับถึง สอง กิโลเมตรต่อลิตรนั้น ทางบริษัทได้อธิบายประเด็นดังกล่าวจากผลการทดสอบจริงที่เปรียบเทียบ HAVAL JOLION และรถอีก สอง รุ่นที่อยู่ใน segment เดียวกัน พบว่าความคลาดเคลื่อนระหว่างหน้าจอและอัตราบริโภคน้ำมันที่คำนวณจากการเติมกลับของ HAVAL JOLION และรถ สอง รุ่นดังกล่าว มีความแตกต่างกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้บริษัทได้มีการอธิบายผลการทดสอบที่พบว่า HAVAL JOLION อาจจะไม่ได้เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันที่สุดในตลาด โดยเป็นจุดเด่นของรถรุ่นนี้ก็คือ Your Intelligent เอส ยู วี เทคโนโลยีอันล้ำสมัย และระบบช่วยเหลือการขับขี่มากมาย ขนาดของตัวรถที่ใหญ่ที่สุดใน segment รวมไปถึงความคุ้มค่าของราคา ซึ่งจากประเด็นนี้อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดในการสื่อสาร และทำให้ลูกค้าบางท่านเกิดความไม่สบายใจและรู้สึกไม่ดี ทั้งนี้บริษัทขออภัยเป็นอย่างสูง ถ้าการอธิบายและข้อความดังกล่าวทำให้ลูกค้าเกิดความรู้สึกไม่ดี หรือเข้าใจผิดในเจตนาของการสื่อสารดังกล่าวและ GWM ยังได้อธิบายเกี่ยวกับตัวเลขที่อยู่ใน Eco Sticker ว่าตัวเลขที่ปรากฏนั้นรวมไปถึงรายละเอียดของการทดสอบแบบ เอ็น อี ดี ซี ซึ่งเป็นมาตรฐานสากลของการทดสอบอัตราการใช้น้ำมัน ซึ่งตัวเลขดังกล่าวเป็นตัวเลขจริงจากการทดสอบจริง จากหน่วยงานกลางที่ได้รับการรับรองจากภาครัฐ ทั้งนี้ลูกค้าอยากให้มีการปรับเปลี่ยนตัวเลขดังกล่าว เพื่อให้สอดคล้องกับความเป็นจริง ซึ่งทางบริษัทขอรับไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมจากข้อเสนอแนะดังกล่าว ซึ่งจะบอกไกลๆว่าเขาไม่ได้ทดสอบด้วยตัวเอง ไม่ได้จัดทำขึ้นมาเองนั่นเองนะครับ แต่ทางกลุ่มผู้ร่วมประชุมเองก็อยากให้มีการปรับปรุงตัวเลขให้สอดคล้องกับความเป็นจริง เพราะบริษัทเองก็ได้นำตัวเลขเหล่านี้ไปโฆษณาอยู่ และอาจจะเข้าข่ายหลอกลวงได้ เพราะคนซื้อส่วนใหญ่มักจะดูตัวเลขความประหยัดประกอบกับการตัดสินใจและออปชันอื่นๆอยู่แล้ว และส่วนอื่นๆ ทาง GWM ก็ได้อธิบายถึงการปรับปรุงกำลังสตาร์ทของมอเตอร์ของเครื่องยนต์จาก ยี่สิบแปด เป็น สามสิบสอง กิโลวัตต์ blah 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 อะไรก็แล้วแต่นะครับ และก็มีการแจ้งเกี่ยวกับฟังก์ชัน อี แอล เค ที่ไม่จดจำการตั้งค่า ที่ยังไม่สามารถแก้ไขได้ในแบบเดียวกันกับ Haval เอช ซิก ซึ่งจากเทคโนโลยีที่ต่างกัน และจะขอใช้เวลาปรับปรุงพัฒนาซอฟต์แวร์รุ่นต่อไป คาดว่าจะแล้วเสร็จในช่วงเดือนกรกฎาคม และทาง GWM ยังทิ้งท้ายให้ลูกค้าเชื่อมั่น และมั่นใจในความจริงใจของการทำงานในผลิตภัณฑ์ของเขาต่อไป นั่นแหละฮะท่านผู้ชม จากเหตุการณ์ทั้งหมดที่ได้ไล่เรียงมา และมีสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดจากเหตุการณ์นี้ เสมือนว่าตัวรถที่นำมาจำหน่ายให้ลูกค้าใช้งาน อาจจะยังไม่นิ่ง หรือยังไม่ตอบโจทย์พอ และยังมีข้อมูลเทคนิคที่ไม่แน่นพอในหลายๆอย่าง แม้จะดูใส่ใจกับปัญหาเล็กๆน้อยๆก็จริง แต่ถ้าตัวผลิตภัณฑ์มันนิ่ง ก็คงจะไม่ต้องมาไล่ตามปัญหาแบบนี้ เช่นเรื่องอัตราความประหยัด ถ้าจะมองว่าหน่วยงานกลางเป็นคนทดสอบก็จริง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า คุณก็ใช้ตัวเลขเหล่านั้นในการพิมพ์ลงโบรชัวร์ ลงสื่อโฆษณา รวมไปถึงการนำไปเสนอผ่านตัวแทนหรือ ไอ แอม ก็แล้วแต่ จนลูกค้าได้รับข้อมูลตรงกันว่าในสภาวะความประหยัดโดยรวมก็คือ ยี่สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตร โดยในสภาวะรวมของความเป็น เอช อี วี ก็มีความเป็นไปได้เมื่อเทียบกับคู่แข่งในพิกัดเดียวกัน ซึ่งความเป็นจริงกลับไม่ได้เป็นไปตามนั้น แล้วถ้า เอช อี วี ไม่ได้ประหยัดน้ำมันตามที่คาดหวังกันไว้ ก็จะเกิดคำถามตามมาว่า แล้วแบตเตอรี่และมอเตอร์ไฟฟ้าที่ยัดเข้าไปให้เกิดภาระในอนาคตเพื่ออะไรและนี่ยังไม่รวมปัญหายิบย่อยอื่นๆ ที่ทางวิศวกรต้องมานั่งแก้ไขปัญหาตามหลังไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะจบสิ้น เช่นการไม่จดจำค่าการขับขี่ต่างๆ เมื่อดับเครื่องและสตาร์ทใหม่ หรือแม้แต่การพูดข้อความคำว่าบ้านก็ไม่ได้ เพราะผู้ช่วยในการขับรถก็จะพากลับบ้านในทันที หรือนี่จะเป็นหนทางกลับบ้านอีกหลังของเขาเองหรือไม่ ท้ายที่สุดขอตั้งคำถามกลับไปว่าสิ่งเหล่านี้ถือเป็นความไม่พร้อมของผลิตภัณฑ์ใช่หรือไม่ หรือนี่คือเรื่องปกติที่อาจเกิดขึ้นและเป็นที่ยอมรับกันได้ ซึ่งโดยส่วนตัวผมเองก็ยังเชื่อเสมอว่าผลิตภัณฑ์ใดๆก็แล้วแต่ที่ผลิตออกมาแล้ว ไม่ว่าจะมีส่วนประกอบที่เป็นฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ หรือเฟิร์มแวร์อะไรก็แล้วแต่ที่ประกอบมาเป็นหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่พร้อมจำหน่ายแล้ว มันควรจะไม่มีข้อบกพร่องในเรื่องของการใช้งานพื้นฐาน หรือมีก็ขอให้น้อยที่สุด และแก้ไขให้ได้ไวที่สุด ไม่งั้นก็ต้องวิ่งตามแก้ปัญหากันวนไปไม่รู้จบสิ้น จนสุดท้ายก็อาจจะถึงเวลาออกโมเดลใหม่มาทดแทน แล้วลูกค้าที่ใช้โมเดลเดิมที่ยังแก้ปัญหาไม่จบ ก็ต้องทุกข์ทนเสียเวลา เสียความรู้สึก เสียโอกาสที่จะได้ใช้ผลิตภัณฑ์นั้นๆ อย่างมีความสุขตามที่ควรจะเป็น ซึ่งประเด็นเหล่านี้ถือเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจผู้ใช้งานเป็นอย่างมาก ที่ไม่คาดคิดว่าจะต้องมาเสียเวลาร่วมแก้ไขปัญหาที่เขาไม่ได้เป็นคนก่อ เขาคือผู้บริโภคที่ไม่รู้เรื่องและก็รับข้อมูลในทางเดียว แต่เมื่อต้องมาเผชิญกับปัญหากลับทำได้เพียงไม่กี่ทาง คืออาจจะมองเฉพาะข้อดีเพื่อกลบข้อด้อย ทนใช้งานไปวันๆ หรืออาจจะต้องตัดใจเปลี่ยนไปใช้ตัวเลือกอื่นๆ เพราะในขณะเดียวกันก็ยังมีกลุ่มผู้ใช้งานบางกลุ่มที่เขาไม่ได้รู้สึกเดือดร้อนอะไร ยังคงมีความสุขแฮปปี้เป็นอย่างมากกับการใช้งาน และสมาชิกใหม่ก็เริ่มรับรถเพิ่มขึ้นอยู่ทุกวี่ทุกวัน ก็ไม่แน่ใจว่าคนเหล่านั้นทราบประเด็นปัญหาเหล่านี้เหมือนที่สมาชิกเหล่านี้เจอหรือไม่ หรือในอนาคตสมาชิกเหล่านั้นจะกลายเป็นเข้าสู่วังวนแบบเดิมนี้ต่อไปหรือไม่อย่างไร ก็คงต้องติดตามชมกันต่อไป และในประเด็นนี้ก็คงต้องคอยติดตามกันต่อครับว่าทาง GWM จะมุ่งมั่นจริงใจแก้ไขปัญหาตามที่ได้บอกไว้รวดเร็วแค่ไหน จะจบประเด็นปัญหาที่เหมือนจะยิ่งแก้ยิ่งเพิ่มได้อย่างไร โปรดคอยติดตามชมกันต่อไปนะครับ แล้วท่านผู้ฟังล่ะครับ คิดเห็นกันอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นปัญหามหากาพย์เรื่องนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยการกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เช่นเคยครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ขอกราบขอบพระคุณแฟนคลับทุกๆท่านนะครับที่ติดตามให้กำลังใจกันเรื่อยมานะฮะวันนี้เรามีแฟนเพจทาง Facebook นะครับสามารถค้นหาได้จาก แอท Z-Element Channel นะครับตามที่ขึ้นหน้าจอณขณะนี้หรือท่านสามารถติดต่อโฆษณาได้ตามช่องทาง Facebook Fanpage หรือติดต่อทาง ไลน์ แอดที่ขึ้นณขณะนี้นะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ